ครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่
มาเดินบ่อย สนุก
เอ่อห้วยบงใช่ไหม
ห้วยบงห้วยบงครับ
ห้วยบงนี่ครับ ก็เคยมามาก่อนเมื่อสามปีที่แล้ว
เคยมามาก่อน
ครับ
จบ
นี่ครับ
อยากให้ที่อื่นเป็นแบบนี้อยากให้มีรถแบบนี้
อ่า นี่นี่ ก็พันนะ นะ กำลังเตรียมพร้อมกันลงเลยนะครับ นี่คือเจ้าหน้าที่นะครับ เราจะมาเดินกันที่ตรงจุดอะไรวะตรงนี้ น้ำตกตาดหมอก
ตรงนี้มันแคบยังไงไม่รู้เจ็บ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 ตรงเนี้ย
แค่เองเองต้องปลดต้องปลดอันนี้ออกเออเดี๋ยวเดี๋ยว setting กระเป๋ากันแป๊บนึงก่อน เองคาดดูก่อนดิคาดเอวก่อนอ่าไว้ขู่
จริงพวกนี้ ครับผมไว้ขู่
ไม่ได้ทำร้ายช้างนะเราขู่ช้างเฉย
ครับผม <laughs> ขู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็นั่นอีกเออก็ขู่ขู่
นี่อะไรนะป้อม
อันนี้น้องน้องอะไรครับ
น้องป๋อม
ชื่อป๋อมอันน้องป๋อมนะครับ นี่หนักเท่าไหร่ครับเนี่ยโอ้โห
อ้อมก่อนเลย พอเดินไม่ทันทิ้งพี่เลย
โอ้โหยกแค่ยกนี้ก็อือ
เข้าไปแล้วต้องไปไหว้ศาลก่อน
อ่ะเดี๋ยวเราไปไหว้ศาลก่อน
อืม
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปไหว้ศาลก่อนนะครับ อ่าครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เส้นศึกษาธรรมชาติตาดหมอกสองนางนะครับ กับเส้นเดินป่านะครับกำลังเริ่มต้นนะครับ แล้วเราจะไปไหว้ศาลกันนะครับ ขอ เจ้าแม่คำแสนนะครับอ่าเขาเรียกว่าเป็นที่เคารพศรัทธากันคนแถวนี้นะครับ โอเคนะ
เขาบอก ที่อ่าว
ไปเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินกันละ อ่าไป
ต่อพี่ต่อว่ายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไหว้ไอ้นี่กับสองนางครับ
ไหว้ยังพี่ไหว้